สวัสดีค่ะนักเรียนชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ สระไอไม้มลายค่ะ นักเรียนลองพูดตามครูนะคะ สระ ไอ ไม้มลายอ่า สระไอไม้มลายค่ะ เป็นสระเสียงสั้น เสียงสั้นยังไง เวลาเราออกเสียงสระตัวนี้เราจะออกแค่ว่า ไอ ไอ แค่นี้ค่ะ จึงเป็นสระเสียงสั้น แล้ววิธีเขียนสระไอนะคะจำได้ไหมคะที่ครูบอกว่าถ้าสระหรือพยัญชนะตัวไหนมีหัว ให้เราเริ่มเขียนจากหัวก่อน ดังนั้นสระตัวนี้ค่ะ เราจะเริ่มเขียนจากหัวด้านล่างค่ะ วงกลมขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วหยักตาม รูปสระของมันเลยนะคะ อันนี้คือวิธีการเขียนรูปสระค่ะ ต่อไปค่ะ สระไอจะวางไว้ข้างหน้าพยัญชนะ ตัวอย่างค่ะคำนี้ค่ะเห็นไหมคะว่าสระไอมีสีแดงจะวางไว้อยู่ข้างหน้ากอไก่อ่าซึ่งกอไก่ถึงฮอนกฮูกเราจะเรียกว่าพยัญชนะนั่นเองนะคะคำนี้ค่ะจะอ่านว่ากอ ไอไก่นักเรียนฝึกอ่านตามครูค่ะกอไอไก่วิธีการอ่านนักเรียนสังเกตไหมว่าครูจะอ่านพยัญชนะก่อนแล้วค่อยตามมาด้วยสระก็คือกอไก่ก่อนแล้วตามด้วยสระไอ ถ้าใครอ่านสระขึ้นก่อนตัวอย่างเช่นไอ กอไก่แบบนี้คือผิดค่ะดังนั้นเวลาเราอ่านทุกตัวทุกอย่างให้อ่านที่พยัญชนะก่อนค่ะ ดังนั้นคำนี้จะอ่านว่าอะไรนะคะกอไอไก่เก่งมากค่ะต่อไปค่ะนักเรียนอ่านตามนะคะปอไอไป หอไอ ไห ขอไอ ไข ต่อไปค่ะ ตัวนี้ค่ะมีพยัญชนะต้นคือหอหีบนะคะเราจะอ่านพยัญชนะต้นก่อนแล้วตามด้วยพยัญชนะตัวถัดไปแล้วค่อยอ่านสระค่ะดังนั้นคำนี้นักเรียนอ่านตามครูค่ะหอ มอ ไอ ไหม ไม้โท ไม่ เหมือนภาพเลยค่ะไฟไหม้นั่นเองต่อไปค่ะ ไม่คำที่สองค่ะเราออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกันค่ะคำนี้จะอ่านว่ามอไอ ไม่ไม้เอกไม่ไม่คำนี้ก็คือ ปฏิเสธไม่เอาไม่กินไม่รับไม่ซื้อนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ให้อ่านพยัญชนะต้นตัวแรกก่อนก็คือหอหีบแล้วตามด้วยพยัญชนะตัวที่สองค่ะลองอ่านตามครูค่ะ หอ ลอ ไอ ไหล ก็คือน้ำตกไหลค่ะ น้ำไหลนะคะ ต่อไปค่ะ รอ อ งอ รอง ไม้โท ร้อง หอ ไอ ไห ไม้โท ให้ ร้องไห้นะคะ เด็กผู้หญิงกำลังร้องไห้ค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ หอ ยอ อา กอ อยาก ยอ ไอ ใย ไม้เอก ใย อยากใย ในภาพค่ะเด็กผู้ชายกำลังกวาดหยากไย่ข้างบนนั่นเอง ต่อไปนะคะ บอ อะ นอ บัน ดอ ไอ ได บันได จำไว้บันไดใช้สระไอไม้มลายค่ะ ต่อไปค่ะเรามาดูความหมายของคำนะคะ ที่ประสมสระไอไม้มลายกันค่ะ ประโยคนี้เราจะอ่านว่า ทุกคน อ่านตามครูค่ะ ทุกคน ไม่อยากให้เกิดไฟไหม้ อีกครั้งค่ะนักเรียน ทุกคนไม่อยากให้เกิดไฟไหม้ สังเกตไหมคะ มีคำว่าไม่สองคำ มีคำที่ผสมสระไอไม้มลายสองคำนะคะ คือคำแรกคำที่หนึ่งค่ะ ไม่ที่หนึ่ง และไม่ที่สอง เราจะมาเรียนรู้ความหมายสองคำนี้กันค่ะนักเรียน เรามาเรียนรู้ความหมายของคำว่าไม่คำแรกกันก่อนนะคะนักเรียน ให้นักเรียนสะกดคำนี้ตามครูค่ะ ม ไอ ไม่ ไม้เอก ไม่ ไม่คำนี้ค่ะ ก็คือคำปฏิเสธ เป็นความหมายของคำที่อยู่ถัดไป คำที่อยู่ถัดไปตัวอย่างเช่นคำว่ากิน เราจะเติมหน้าคำว่ากินค่ะ ก็เป็นไม่กิน ไม่ซื้อ ไม่ทำค่ะ ประมาณนี้นะคะ ดูตัวอย่างในภาพเห็นไหมคะ ลูกอมค่ะ ลูกกวาด เด็กผู้หญิงคนนี้ทำท่ายังไงคะ ไม่ก็คือไม่กินนั่นเองนะคะ ไม่คำที่สองค่ะนักเรียน ไม่คำที่สองอ่าลองอ่านตามครูค่ะ ให้อ่านพยัญชนะต้นตัวแรกก่อนนะคะ เป็นหอ มอ ไอ ไหม ไม้โท ไม่ ไม่คำนี้ความหมายก็คือคำว่าติดเชื้อไฟลุกเผานั่นเอง เช่น ไฟกำลังเผาบ้าน ไฟกำลังไหม้บ้าน ไฟกำลังไหม้กระดาษ ไฟไหม้ในห้องครัวนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ เรามาลองอ่านประโยคพร้อมๆกับครูนะคะ นักเรียนอ่านตามครูเลยค่ะ น้องร้องไห้ เพราะไม่ได้ไปเที่ยว อ่านพร้อมกันอีกครั้งค่ะ น้องร้องไห้ เพราะไม่ได้ไปเที่ยว นักเรียนสังเกตสิคะว่าในประโยคนี้มีสระไอไม้มลายกี่ตัวคะ เก่งมากค่ะ มีทั้งหมดสี่ตัว ตัวแรกก็คือคำนี้ค่ะ หอไอไหไม้โทให้ คำที่สอง มอไอไม้ไม้เอก ไม่ คำที่สาม ดอไอไดไม้โทได้ และคำที่สี่ ปอไอไปค่ะ ในภาพค่ะน้องกำลังร้องไห้ เพราะไม่ได้ไปเที่ยวนั่นเอง ประโยคที่สองค่ะ ช่วยครูหาสิคะ สระไอไม้มลายมีทั้งหมดกี่ตัวคะนักเรียน เก่งมากค่ะ มีสามตัวนะคะ ลองมาอ่านพร้อมกันค่ะ พ่อตัดไม้ไผ่ มาทำบันได อ่านอีกครั้งค่ะ พ่อตัดไม้ไผ่ มาทำบันได อ่า จำไว้นะคะ บันไดใช้สระไอไม้มลาย ไม้ไผ่ใช้สระไอไม้มลาย วันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำที่ประสมสระไอไม้มลายแล้วนะคะ ชั่วโมงนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ